เพิ่นมาบูชาแผ่นทองนะครับ
กินแล้วไม่มีวันเข็ดท่านสอกล่าวมาอำเภอเมือง
บรรยากาศ บรรยากาศอ๋อ
อ้าวเจ้ากินรับรองว่าไม่มีปัญญา
วันนี้มาเอาบุญนะครับผม
วันนี้ท่านนายก
บูชานะครับ
นายกในนายณรงค์วิไลรัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุงชัย ถือว่าเป็นงานที่ งานแรกเลยในการต้อนรับนายก
เป็นมาบูชาแผ่นทองครับผม
ฟัง เป็นงานเนื่องในพระราชอุปถัมภ์ ปัจจัยบางส่วนมาร่วมสร้าง
ยังล่ะ
ถือว่าเป็น
บ่ได้ถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ของนายณรงค์วิไลรัตน์นายก
อ๋อ
อาตมาจะซื้อก็แข่งได้
วันนี้มาเอาบุญครับผมวันนี้
นั่น
อันนี้บูชา
นายกใหม่ มาเดินทางมาร่วมด้วย
ไม้เอ้ยมาแม่
พี่น้องทาง
หินเงินหินทองแล้วก็ดอกไม้นะครับ
แฟนรายการที่รับฟังทางสถานีพรุ่งนี้ก็เจริญพร
โอ้
อนุโมทนาสาธุบุญเด้อพี่น้องชาวบ้านกุงชัย
สร้างบุญนะครับผม
งานนี้เป็นร้อย
สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ
เต็ม
บ้านกรุงชัยนะครับ
เอา มาเตรียมความพร้อม
โดนโดนเถื่อมีงานบุญมหาบุญนะครับ
ช่วงนี้ก็วันกลางคืนดีใจหลาย
บุญใหญ่ครับของบ้านกรุงชัยพี่น้องบ้านกรุงชัยนะครับ
สร้างพระพุทธรูป ทางสถานีวิทยุชุมชนเสมาทันทีอีกสักครู่ก็จะให้ทาง อาจารย์ณรงค์ยืนยันอนุญาตสองตลาดเรื่องนี้มีเสียง ผู้
อ่า อันนี้บูชา
ได้ยินเสียงสูงสูงเมื่อนี้สิมีเสียงแปลกๆในจังหน่อยเลย
ดอกไม้
เสียงผู้ใดเนาะอากาศเบา
อย่างนี้โอ้ดอกไม้คือลายแท้
เป็นการ
<laughs>
ประชาสัมพันธ์บริเวณงาน ในการจัดพิธี
อ๋อ
วางศิลาฤกษ์ให้ญาติโยมผู้รับฟังทางสถานีวิทยุชุมชนเสมาพันปีได้รับทราบ
ดอกไม้
วันนี้ม
บรรยากาศบูชาดอกไม้
ีประธานฝ่ายสงฆ์
แล้วก็ทำบุญแผ่นทอง
หลวงพ่อพระครูสิริสุริวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญ
เพิ่นเอาไปใส่หม่องว่างศิลาฤกษ์นะครับผม
ท่านมาเป็นประธานเดินทางมาตั้งแต่เช้ามาดูความเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีทางบ้านเมืองบ้าง
บรรยากาศเราจะเข้าไปในเบื้องในงานนะครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่คนบ้านกรุงชัยโดยกำเนิดท่านด็อกเตอร์สมบัติครุพันธ์
บรรยากาศ
พร้อมด้วยญาติโยมหลายๆคนก็เดินทางมาถึงท่านสสดนัยมหิพันธ์
คนมาร่วมบุญนะครับวันนี้
มาร่วมตอนนี้รอความพร้อมเวลาอีกสักนิดญาติโยม
ยังล่ะอ๋อ <laughs>
เจริญพรต้อนรับ
รอถ่ายคลิปก่อนมาเนี่ย <laughs>
ท่านด็อกเตอร์ดนัยมหิพันธ์ท่านด็อกเตอร์สมบัติ
บรรยากาศ
แต่วันนี้หลายด็อกเตอร์ มา ร่วมเป็นสักขีพยานในการสร้างพระพุทธรูป
บรรยากาศนะครับผม
หลวงปู่ท่านมีความคิดว่าอยากจะตั้งชื่อ ให้ชื่อว่าพระเจ้าใหญ่แสนชัย อาศัยชื่อบรรพบุรุษผู้ก่อสร้างบ้านกรุงชัยมา โมเมนต์ว่าจิตตั้งซื้อได้พอออกไม่ออก ผู้กำลังเดินทางมาก็ดีผู้รับฟังอยู่ทางบ้านทางสถานีก็ดี วันนี้ ถ่ายทอดสดไปทั่วโลกทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้งสถานีวิทยุ
อ๋อเมืองครับพ่อพาม
เว้าไทยแน่เว้าเล่าวนำอีสานพร้อมไว้มันขะเข้ากันไปหลายๆอย่าง เอ่อแม่ขาวกับมีแต่หัวโยมอยู่ซื่อจักเป็นอาจารย์จักเว้าหยังพอวะ <laughs> อ่า มาละนั่งละร้อยก็คนละแม่ออกแม่ขาว
ไม่ได้ถ่ายรูป นะ
อ่าตอนนี้พระสงฆ์ที่จะเจริญพระพุทธมนต์ก็มีหนึ่งหลวงพ่อพระครู ปริยัติวีราภรณ์เจ้าคณะอำเภอเลืออำนาจพระครูศรีกิตติคุณาทาน รองเจ้าคณะอำเภอเลืออำนาจพระครู สิริธรรมโสพลเจ้าคณะตำบลอำนาจพระครูวาปีรัตโนภาสเจ้าคณะตำบลดงมะยาง
เปิดแล้ว ไปใส่ในพิธีอยู่
พระครูโกวิทศาสนคุณเจ้าคณะตำบลดงบัง พระครูอินทรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดดอนชีพระอาจารย์ประจักษ์อนาลโย พระมหาวิชัยอาคาวันโนพระมหาวิทูลอินทปัญโย
เจ้าอาวาสวัดกรุงชัยนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปปู
อนุโมทนาสาธุเด้อสำหรับผอ.ไพโรจน์ใจดีบริจาคสร้าง
<laughs> นี่ครับ
หนึ่งพัน บาทอาจารย์สายหนักนำนั่งหน่อยเมฆลาโกดจำจำซื้อจำเสียง ญาติโยมผู้ใจบุญใจกุศลไม่ว่าจะเป็นสสก็ดีนายกก็ดีท่านผอ.ก็ดีญาติโยมทุกทุกคน ที่อยู่ทางบ้านก็อนุโมทนาบ่ได้ว่าบ่ได้บริจาคปัจจัยมากอะ ยกมือสาธุว่าสั่นโอ้ยกูจากไปบางเด้มันคืออยู่ไกลแท้บ้านกรุงใส่เออ แต่ว่าไกลไรดอกไม่ออก ขันอยู่แถวมันน้ำท่วมนี่ก็ว่าไกลไปได้อ้าวนั่น แต่นางวัชรพรนาเท้าร่วมบริจาคอีก อนุโมทนาสาธุเด้อปลัดอาวุโสเห็นบ่ อืมอันคนงามงามน้ำใจใช่ใบหน้านะเขาว่า อันคนสวยสวยที่วาจาใช่ตาหวาน อันคนแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานอันคนรวย รวยศีลทานใช่บ้านโตวันนี้เรารวยศีล รวยทานรวยคุณงามความดีอาตมาเห็นลูกหลานนักเรียน ย่างมาตั้งแต่พุ่นละแนมไป มานั่งอยู่เตียนห้วย นักเรียนมันคือสลาดแท้มานั่งอยู่เตียนบังนั่งดีเลยว่าซั่น โอ้ อ่า อีกจักครู่ก็ผอ.ก็มาก็มาร่วมถ่ายรูปอนุโมทนาเด้อวันนี้ท่านผอ.ไพโรจน์ใจดีอยู่คนละฝั่งทางของ ของของสถานที่โรงเรียนอยู่อีกฝั่งหนึ่งวัดอยู่อีกฝั่งหนึ่งอันนี้ อนุโมทนาสาธุได้สิได้ยับใหญ่ใส่สวยขึ้นไม่ให้อาจารย์นิมนต์ยืนยั่งได้บัดนี้ อาจารย์นิมนต์ยืนยั่ง อ่าตอนนี้พิธีกรก็
ทานพระเจ้าใหญ่แสนชัยณวัดบ้านกรุงชัยในวันนี้ การก่อสร้างองค์พระประธานพระเจ้าใหญ่ลือแสนชัย เป็นองค์พระประธานขนาดหน้าตักกว้างหกเมตรสูงเก้าเมตร งบประมาณในการก่อสร้างจำนวนหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้วน งบประมาณได้มาจากผู้มีจิตศรัทธาประชาชนชาวบ้านกรุงชัยและหมู่บ้านร่วมกันบริจาค และญาติธรรมในเขตตำบลอำเภอ จังหวัดอื่นๆร่วมบริจาคในการทำบุญผ้าป่าจนกว่าจะดำเนินงาน ก่อสร้างแล้วเสร็จ และขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธีในครั้งนี้ ขอให้บนบุญ หนุนส่งให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป ในการนี้ผู้มาร่วมพิธีได้พร้อมแล้วผมขอเรียนเชิญท่านดอกเตอร์สมบัติคุรุพันธ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
อังคฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคฉามิ
ตติยัมปิ
สัญจะทวาทสัญจะสหัสเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาศสันตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทาสัสตสหัสสานินามามิสิรสาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภาเวนะอันตวาสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเสสโตสัมโพเทนวุตรสเตอัตจตาเรสสหัสเกเวสติสัทสหัสสานินามามิสิรสา เตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเรนะนามามิหังนามการานุภายาปิวินาสันตุอเส สัโต นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธมธัมมาสสวะคาตาเสวะเตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเทติโนนะโมโอมาทยาราธาสราติสัมภวังวิราตเจตายติเกภวะสมิงเตเกนะเพ อวิรุณิจันทาเนพันติเตรายถายัมปฏิโพอิทัมปิสังเครัตนังปเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
เมตตัญจะสัมภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังวุธังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปันตังเทนทันจรังนิเสนโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตเมโตเอตังสเทงอธิทายพระมเมตังวิหารังอิตมาอุเทเทนจาโนปะคัมมเสลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสวินายเคทังในชาตุคาปัสสยังปุณเรติติปมาโนพุทโธอาปมาโนธัมโมอาปมาโนสังโฆปมาณวันตานิเสริงสภานิอหิเวน สัตตปเทปุณณานาเกสระโภโมจิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิขมันตุโพตานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานังอัตถิโลเกสีลกุโนสัจจังโสจยโนตยาเทนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยามนุตตรังอาวาเชตวาธัมมพลังจริตวาภุปเกสิเนสัจจพลมมาสายสัจจกิริยามกาสหังสันติปะคาปัตนาสันติปาทาอวันจนาภาทาปิตาจนิคันธาจาตเวทปฏิขมาสาสัจเจกเตไมหังมหาปัจจริโตติเกปะ รัสกเรสานิโวตกังปัตวายตาสิเกสัจเจนะเมสโมนาทิ เอสามิสัจจปารมีติ ทัสสะสัพพทิอังคีรสัสสนมาตุสักยปุตตัสสะสิเรมะโตโยอิมังธัมมมะเทเสสิสัพพทุกขาปนุทนังเยชาปิเนพุตาโลเกยถาภูตังวิปัสสิสุงเทศนาอภิสุนามหันตาเวทสารธาหิตังเทวมนุสานังยังนามาสันติโกตมังเวชาจารณสัมปันนังมหันตังเวทสารทังเวชาจารณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ
ทางสถานีวิทยุชุมชนเสมาพันปีนะครับ กำลังถ่ายทอดสดพิธีวางศิลาฤกษ์พระใหญ่นะครับที่วัดกรุงชัยเรา
นายกสมาคมแฮนด์บอลแห่งประเทศไทย อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ครับท่านก็เป็น ศิษย์วัดคนหนึ่งที่เติบโตและก็ศึกษาที่วัดกรุงชัย นะครับจนในที่สุด ชีวิตของท่านก็ เจริญรุ่งเรืองเป็นที่เชิดหน้าชูตาของ บ้านกรุงชัยนะครับ ครับช่วงนี้กำลังประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อยู่ในลำดับของการบวงสรวง
มันแจ้ง
นะครับ
มันแจ้งมันแจ้ง โอเค
ครับนอกจากนั้น ทางด้าน นายอำเภอ ครับขอเรียนเชิญประธานจุดเทียน บวงสรวงนะครับ ขอเรียนเชิญท่าน ดรสมบัติครุพันธ์ ประธานในพิธี ซื้อเพิ่มเติมใหม่ นะครับอยู่ริมสระ จะมีพระประธานองค์ใหญ่ ประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับพระพุทธรูปสูงปางสมาธินะครับสูงเก้าเมตร หน้าตักกว้างเจ็ดเมตร สำหรับ ช่างผู้ที่ ผู้ปั้นนะครับเป็นอาจารย์มานพสุ นานนท์ จากมหาวิทยาลัยราชมงคลวิทยาเขตเพาะช่าง เป็นช่างผู้ปั้นพระพุทธรูป องค์ใหญ่กลางแจ้ง ที่วัดกรุงชัยนะครับ องค์พระประธานพระเจ้าใหญ่แสนชัย วัดกรุงชัย บ้านกรุงชัย นะครับทั้งสามชัยแสนชัย นะครับเป็นชื่ออันเป็นมงคล ครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังการถ่ายทอดเสียง พิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อสร้าง พระเจ้าองค์ใหญ่นะครับเป็นพระประธานพระเจ้าใหญ่แสนชัย ที่วัดกรุงชัยบ้านกรุงชัย อยู่ในระหว่างของประกอบพิธีบวงสรวง
ครับขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังรายการ ถ่ายทอดสดจากสถานีวิทยุชุมชนเสมาพันปี เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ